สวัสดีครับ วันนี้ผมพาท่านมาชม บรรยากาศค้าขายขาย สินค้าขายเกี่ยวกับเรื่องรถยนต์ในงานกลางปี วันที่ 7 กรกฎาคม แล้วก็มีพอดีมาเจอนางแบบนะครับ โอ้สวยงามมากเลยดูนางแบบคนนี้ น่ารักมากเลยนะครับดูสิครับโอ้ ไปเลยเราไปชมบรรยากาศกันนะครับ นี่ดูรถยนต์คันนี้คนนิยมมาดูกันมากเลย ถ้าดูนะครับ Toyota Gazoo Racing Thailand ครับ แล้วดูอันนี้คือรางวัลที่ได้นะครับท่านดู ก็มีคนมาสนใจมากนะครับ ดูรถยนต์เห็นไหมครับ มี ลูกค้ามาดูกันนี่คือรถที่สวยงาม โตโยต้างดงามมากเลยนะครับ ดู สวยแบบงามๆเลยนะครับดู เห็นไหมครับ โอ้อย่างผมงี้หมดวาสนาเลยนะครับ ไม่มีทาง เขาจะเขียนว่า make ever better cars from circuit to the road นะครับ นี่นางแบบเรากำลังถ่ายอยู่นะครับ นี่คือรางวัลนะครับ รางวัลของเขา นี่ เห็นไหมครับ สวยงามทีเดียวเลยนะครับ และนี่คือโตโยต้าโอ้โหโตโยต้าสวยงามเลย ดูรูปลักษณ์สิครับ งดงาม งานกลางปีที่บางแสนนะครับ วันนี้พาท่านมา ชมบรรยากาศ สวยงามเลยนะครับ และนี่ก็เป็นรถยนต์ สวย สวยงามทีเดียว โตโยต้านะครับ ต่อไปเราก็มาชมนะครับ สินค้าที่เขา ขายกันนะครับ เสื้อผ้าครับโตโยต้า ไอ้พวกนี้เขาขายเนาะ ตัวละเท่าไหร่ ตัวละ1,000 กว่าบาทครับ เราไปใส่เสื้อแถมก่อนดีกว่านะครับ และนี่ก็คือ โอ้ยังอยู่ในโหมดโตโยต้าอยู่ในหมวดโตโยต้าอยู่นะครับนี่ครับ โตโยต้ากาซูเรซซิ่งนะครับ มีสินค้าขายด้วย
ด้วยทีครับ
โอ้มีพริตตี้ด้วยนะครับพ
45 ครับ โอ้โห
ริตตี้ออกมา
เรียกว่าทีมงานก็เตรียมเทแล้วครับหมายเลข25ครับ
ขาย ชมบรรยากาศกันนะครับ
โค้ง
วันนี้วันที่ 7 นะครับ
เข้าโค้ง 17 ตรงออกมาครับ
เป็นวันสุดท้ายคนเยอะมากเลยนะครับ
เบรกหนักตรงนี้นิดนึง
ผมพาท่านมาชม
แต่ที่
เพื่อ
ความเร็วมาได้ดีเข้าโค้ง
สนุกกันนะครับ
18ต่อด้วยโค้ง19แล้ว
ร้านค้านะครับ ฝั่งซ้ายก็เป็นทะเล เห็นไหมครับชายหาดบางแสนนะครับ แล้วนี่ก็คือ เทอร์โบดูครับ โอ้มีเกม เล่นเกมด้วยนะครับ
ได้ราคาที่ถูกใจแน่นอนนะคะสนับสนุนแน่นอนเลย
เกี่ยวกับเรื่องเทอร์โบนะครับ เทอร์โบนี่เทอร์โบสวยงามเลย
ใครที่ใช้เทอร์โบบางคนอาจจะเคยได้ยินแล้วว่าเรามีรถที่มันมีเทอร์โบเนี่ยเทอร์โบเป็นหน้าตาเป็นยังไงนะคะวันนี้เขาก็เอาเทอร์โบ
โอ้นางแบบสวยๆโอ้ยน่าดู แล้วนี่ก็มีขายม้านะครับขายม้า
มาให้ทุกท่านได้เห็นกันนะคะ ก็เข้ามาเยี่ยมชมกันได้นะคะสอบถามกันได้ก่อน
ม้านาคนี่ตัวละ 990 บาท
ราคาหมื่นต้นๆก็มีนะคะ
โอ้ อันนี้1,590นะครับดู สินค้าหลากหลายอันนี้590 บาท990ทั้งชุดเลยนะครับโอ้น่าไปนั่งเล่นจริงๆเลยครับ และนี่ก็มาถึง แฮนคุกคืออะไร โอ้นี่มีเล่นรางวัลด้วยนะครับ มีเล่นรางวัลของ
ลูกค้าหลายท่านที่อยู่หน้าบูธสงสัยเขาทำอะไรกันลูกค้าหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาค่ะถ่ายรูปได้เลยนะคะ
แฮนคุกนี่มันขาย เกี่ยวกับอะไรฮะ อ๋อรถเก๋งนะ
ให้ติดคำว่า Hankook Driving Motion อยู่ด้านหลังนี้นะคะลูกค้าเข้า
นี่เจอพี่ สวยๆ เหตุใดรถยนต์ไฟฟ้าที่ต้องใช้ยาง EV
นะคะ ถ่ายรูปเสร็จแล้วกดโพสต์รูปนะคะ แล้วก็ติดคำ at sign นะคะคำว่า Hankook Tire Thailand นะคะ
อันนี้ก็คือ ยางวิเศษสำหรับรถยนต์ไฟฟ้านะ
โพสต์เป็นสาธารณะเสร็จแล้วนะคะไปให้ทีมงานนะคะด้านซ้ายมือดูได้เลยนะคะ
โอ้มี นี่ กำลังขาย
ที่ถือกล่องจับไข่อยู่ลูกค้า
นี่คือยางของเขานะครับ
ไปร่วมกิจกรรมกันได้เลย
นี่
ตอนนี้ของรางวัลเราเยอะมากๆนะ
พิธีกรก็โฆษกกำลังคุยอยู่นะครับตอนนี้
ของรางวัลเยอะมากๆจากรถฮันกุกนะคะมีม่านบังแดดค่ะกระเป๋ากีฬาถุง shopping bag แล้วก็กระเป๋ากันน้ำ
เราไปดูอย่างอื่นต่อเลยชายหาดบางแสนของเราวัน นี้ มีคนมาเที่ยวเยอะมากเพราะวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ ผมเลยพาท่านมาดูบรรยากาศของ การแข่งขันรถยนต์ กลางปีบางแสนนะครับซึ่งมีทุกปี ทุกปีจะมีครั้งหนึ่งนะครับ โอเคนะครับตรงนี้ก็ ละเดี๋ยวไปดูต่อนิด นี่ครับตอนนี้มาดูอีกร้านหนึ่งขายเกี่ยวกับ เอาไว้สำหรับนอน ริมทะเลนะครับ ดูเสื้อผ้าสวยงามมากเลยนะครับ และดูนี่ครับโอ้เสื้อสวยๆทั้งนั้นเลยดูสิครับ ขายเกี่ยวกับอะไรยังไม่รู้เลยครับ ล้อแม็กนะครับล้อแม็กแถมเสื้อนะครับอันนี้เดานะครับดู แล้วก็มา Safety and Quality นี่ขายเกี่ยวกับ standard นี่เท่เลยนะครับคนนี้เท่มากเลยดูรองเท้า อันนี้รองเท้าใส่ไปเกี่ยวกับอะไรให้อย่างนี้ แข่งรถยนต์หรือรถเครื่องอ๋อเขาต้องมีรองเท้าของเขาเลยเนาะ โอ้สุดยอดเลยวันนี้คนเยอะเลยนะ โอ้สวยมากเลยดู แล้วคนนี้ไม่ลงแข่งกับคนเนี้ย เขายืนเป็นหุ่นเนาะ เรามาดูนะครับมาดูเรื่อยๆนี่สแตน หนึ่งนะครับดูครับสแตน21นี้เป็น ดูต่อไปร้านต่อไปดู ร้านนี้ขายเกี่ยวกับ น้ำมันนะครับตอนนี้น้ำมัน โอ้โหพริตตี้สวยเลย อันนี้น่ามาซื้อ ร้านนี้น่ามาซื้อน้ำมันมากเลย ที่อยากจะมาซื้อน้ำมันเพราะพริตตี้สวยนะครับร้านนี้โอ้โหสุดยอดเลย แล้วก็มาร้านนี้ต่อ มาอีกที่หนึ่งแล้วอันนี้กาแฟครับกาแฟ หิวก็มาทานกาแฟ 2W ชูอะไรไม่รู้ท่านดูบรรยากาศดีมากเลยครับดู บรรยากาศสุดยอดเลยนี่เขาขายอะไร โอ้ มันคืออะไรวะงามจริงๆเลย อันนี้งามมากเลยมันคืออะไร เข้าไปชมกัน อันนี้ทำเกี่ยวกับอะไรฮะ อันเนี้ย นี่ก็ทำเกี่ยวกับอะไรฮะ เกี่ยวกับอะไรฮะ
ตรงนี้ถ่ายไม่ได้อ๋อตรงนี้เป็นบูธของ
อ๋อ มาแล้วพิซซ่าอันนี้ครับพิซซ่าแล้ว ก็แปลว่าน่าจะหมดแล้วนะครับ ผมจะพาท่าน ด
ครับ
ู
ขอบคุณทีมช่างทุกคนนะครับที่ทำงานกันอย่าง
อันนี้ เขาทำเกี่ยวกับ
ครับแล้วก็รวมถึงผู้จัดการทีมที่
ของกินนะครับของกินแล้วเขามี
วางแผนนะครับแล้วก็ตัว
ล้างรถนี่
ของคนที่ support ทุกคนตัวเองก็พยายามวางแผนการขับ
บรรยากาศดีนะครับวันนี้
ครับ
นี่คือรายการแข่งขัน
ครับอยากให้พี่วัวฝากถึงแฟนที่เชียร์ทีมด้วยครับ
สวยงามมากเลย ดูอันนี้ก็ดีนะครับอันนี้ก็เกี่ยวกับล้าง ถ้าจำไม่ผิดล้างรถนะครับ แล้วแต่เขามีมาเปิดร้านค้าให้คนได้ดูมาดูรถยนต์
ขอบพระคุณครับ พี่วัวนะครับและธวัชชัยสุขาวัฒนะโตโยต้ากาซูเรซิ่งไทยแลนด์นะครับและอันดับหนึ่งเป็นของสิงห์มอเตอร์สปอร์ตทีมไทยแล
นี่คือ ขายให้คนดูสดๆเลยนะครับ
นด์ โอ้โห
เดี๋ยวเราไปดูกันบรรยากาศตรงนั้นดีมากครับ
พิตรีกิติพรปราโมทวิทยาและน้องเตเต้นะครับคุณเตเตชนานันท์
โอเคนะครับอันนี้กาแฟขายกาแฟ บรรยากาศก็คงประมาณนี้นะครับ นี่พริตตี้สวยงามเลย ดูสิครับ บรรยากาศคึกคักนะครับที่บางแสนแห่งนี้แล้วก็ขอให้ท่านมาเที่ยวกันขอบในปีหน้านะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ